สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้วันเสาร์เนี่ยหนึ่งเมนูไปแล้ววันอาทิตย์อีกหนึ่งเมนูนะครับเรียกว่าวันนี้ถ้าใครอยากจะได้เมนูที่เป็นอาหารจานเดียวแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอาหารจานเดียวอะไรที่จะไม่เหมือนกับคนอื่นบ้างเนี่ยนี่เลยครับเส้นเล็กผัดสามรสกุ้งสดครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับเครื่องผสมแล้วเนี่ยมีอยู่ข้างหน้าแล้วข้อแรกของเราเนี่ยสำคัญที่สุดคือผมจะต้องทำเหมือนกับน้ำปรุงรสนะครับเพื่อสะดวกและง่ายกับการที่จะผัดทุกจานรสใกล้เคียงกันและใครเอาสูตรนี้ไปเนี่ยในร้านอาหารก็ตามนะครับลองเอาไปทำดูแล้วขายดูนะครับก็จะมีนี่เลยครับผมมีความเค็มจากซีอิ๊วนะครับอันนี้ผมใช้ซีอิ๊วขาวนะครับแล้วมีความเปรี้ยวผมเปรี้ยวมาจากน้ำมะขามส่วนความหวานนี่สิครับท่านผู้ชมครับความหวานเนี่ยมันจะมี3มิติซึ่งผมจะใช้น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวอันนี้แหละครับให้ความหวานแบบน้ำตาลปี๊บอย่างเงี้ยนะหวานกลมกล่อมและนี่นะครับผมมีน้ำตาลทรายแดงครับน้ำตาลทรายแดงได้ทั้งสีและความหอมนะครับเห็นไหมครับนี่เพิ่มมาอีกมิติหนึ่งมีสีและมีความหอมแล้วผมก็จะมีน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ 100% เรียกว่าไม่ผ่านกรรมวิธีจนเยอะเกินไปนะครับเป็นน้ำตาลที่ให้รสชาติหวานเบาๆครับนั้นเป็นน้ำตาล3มิติที่เราจะได้นะครับคือ หวานหนักๆหวานหอมพร้อมสีแล้วก็หวานแบบธรรมชาติเบาๆนะครับเราได้ความเข้มความเปรี้ยวความหวานเรียบร้อยเรามาดูครับเส้นเล็กครับเพราะว่าเราเป็นเส้นเล็กผัดใช่ไหมครับผัด3รสเรามีถั่วงอกครับเราใส่เนื้อสัตว์เราจะเป็นกุ้งนะครับแล้วเราก็จะมีกระเทียมมีตังฉ่ายและมีไข่ไก่เอาละเราครบเรียบร้อยแล้วผมทำกุ้งก่อนแล้วกันนะครับกุ้งก็เป็นปกติเลยครับที่เราทำกันอยู่บ่อยๆผมเด็ดหัวจะไว้หางไม่ไว้หางแล้วแต่นะครับแต่ผมอยากได้หางที่สีสวยๆหน่อยเดี๋ยวค่อยมาผ่ากันแล้วค่อยล้างน้ำครับ กุ้งก็เลือกแชบ๊วยกุ้งขาวได้หมดเลยนะครับกุ้งแม่น้ำตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดเลยแต่ข้อสำคัญก็คือว่าเราต้องเอาน้ำปรุงรสให้เราได้ที่ก่อนเดี๋ยวทำกุ้งสักก็จบแล้วครับเพราะน้ำปรุงรสเดี๋ยวเราตวงตวงแล้วก็เคี่ยวซะหน่อยเด็ดกุ้งก็เหมือนเดิมครับเอาหัวออกเอา ข้อ3ข้อแรกออกแล้วก็ตามด้วย2ข้อ พอจะติดขาหมดทุกข้อแล้วตอนนี้แล้วก็ ท้ายสุดก็เอา แหลมๆตรงปลายหางออกนะครับของกุ้งเสร็จแล้ว ผ่าลึกหน่อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปล้างขี้ออกครับ ผ่าลึกหน่อยเพราะว่าเวลาผัดจะได้สุกง่ายหน่อย ทีนี้ ล้างขี้เส้นดำๆข้างหลังเอาออกให้หมดนะครับ โอเคสุดท้าย อ่ะอุ้ยโทษกุ้งเราได้แล้วเราก็จะมาดูซอสกันละครับผมอยากจะได้สีเดี๋ยวตวงให้ดูก่อน1 2 3 4อ่ะ5ช้อนนะครับน้ำมะขามครับ1 2 3 5 7 8นะครับ อันนี้ก็คือน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวนะครับซึ่งจะให้ความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวอันนี้1ช้อนผมใช้ประมาณช้อนครึ่งก่อนครับเป็นน้ำตาลที่เนื้อเนียนนะครับแล้วมีความหวานอย่างที่บอกหวานกลมกล่อมแล้วก็เรียกว่าหวานแบบชื่นใจอยู่ในคอลึกๆนะครับทีนี้มาถึงน้ำตาลทรายแดงครับหวานเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับผมต้องการแค่1ช้อนน้ำตาลทรายแดงครับแล้วสุดท้ายครับน้ำตาลอ้อยธรรมชาติให้ความหวานละมุนแบบธรรมชาติผมเพิ่ม1ช้อนเหมือนกันให้เกล็ดที่สวยนะครับแล้วหวานเบาๆแล้วหวานละมุนทีเดียวนะครับ เคี่ยวเขาหน่อยครับเราเอาแค่น้ำตาลทั้งหมดละลายนะครับทั้ง3น้ำตาลเนี่ยมาจากมิตรผลนะครับซึ่งผมรู้ความตั้งใจของเขาว่าเขาอยากจะให้ตัวน้ำตาลเองหรือตัวของอาหารที่ทำจากน้ำตาลของมิตรผลเนี่ยนะมีความคงเส้นคงวาของรสชาติแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกล็ดนะครับเรียกว่าใช้แล้วเนี่ยตามอัตราส่วนของเราที่มีก็จะเสมอต้นเสมอปลายเลยนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับผมเอาเพียงแค่เขาใสๆไม่ต้องเคี่ยวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ออกเปรี้ยวนะครับแล้วก็จะมีความหวานของน้ำตาล3มิตินะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เค็มจากซีอิ๊วกลมกล่อมแล้วครับเดี๋ยวเรากรองหน่อยครับ ทีนี้กรองแบบนี้เนี่ยเราก็จะเก็บเขาได้นานเลยครับในตู้แช่เย็นนี่เห็นไหม นี่แหละครับจะเรียกว่าได้เป็นซอสที่เป็นมาตรฐานของเราเก็บเอาไว้ได้เลยใครก็ตามที่มีร้านอาหารแล้วกลัวว่าทีมในครัวทำแล้วไม่เสมอต้นเสมอปลายในรสชาติเนี่ยก็ทำซอสแบบนี้ เก็บเอาไว้เลยครับ ได้แล้วเรียบร้อยโอ้ เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเอาละครับทุกอย่างครบผมเริ่มแล้วนะครับ น้ำมันครับใส่ ลืมสับกระเทียมผมใช้สับแล้วกันนะครับเพราะอยากจะให้เป็นชิ้นๆหน่อยกัดแล้วจะได้เจอเขาหน่อยครับ โอเค เรียบร้อยครับ เข้าไปแล้วกระเทียมน้ำมันนะครับอยู่ในเตาแล้วครับ ผมจะเอา กุ้งลงไปสุกหน่อยในนี้นะครับแล้วก็จะตักกุ้งขึ้นพร้อมกับกระเทียมบ้างบางส่วนนะครับเพราะกุ้งเดี๋ยวผัดลงไปแล้วจะสุก เกินสุกไป เวลาอาหารจีนหรืออาหารผัดเนี่ยกุ้งแบบนี้เขาต้องไปฉ่าในน้ำมันฟูดให้ร้อนก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เอามาใส่ผัดแต่เราจะคั่วกับกระเทียมก่อนครับแล้วก็เอาขึ้นมา กระเทียมเริ่มหอม ผมใส่กุ้งก่อนเลยครับ กุ้งก็เอาสุกสัก 80% ก่อนที่เราคิดว่าเราจะเอาเส้นลงไปใส่กับไข่นะครับแล้วถ้าสมมุติเราใส่เส้นใส่อะไรลงไปในนี้เนี่ยปรากฏว่ากุ้งเราสุก เกินไปแล้วโอ้ทำไมโมโหกันอย่างนี้ นี่หอมเลยปิดไฟก่อน กุ้งกับกระเทียมออกซะหน่อยครับไม่ต้องเอาน้ำมันออกนะครับ โอเคหอมมากครับหอมมากเส้นผมจะลงไปในนี้ แล้วอาศัยความชื้นจากไข่ด้วยนะครับอาจจะต้องใส่น้ำนิดหน่อยผมใส่ไข่สัก3ลูก เอาไข่กับเส้นเข้ากันก่อนนะครับ เข้ากันเสร็จแล้วเปิดไฟ ทีนี้รอไข่สุกหน่อยครับ เส้นเราก็จะถูกไข่เคลือบไปทั้งหมดนะครับถ้าใครชอบน้ำมันเยอะก็ใส่น้ำมันเพิ่มได้ตอนนี้แต่ผมเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ เราอาจจะเพิ่มน้ำนิดนึงสำหรับไข่เดี๋ยวรอไข่แห้งหอมก่อน ไข่เริ่มสุกเส้นก็จะแยกออกจากกันแบบนี้นะครับเราสังเกตก็ได้นะครับว่ากลิ่นไข่ที่โดนกับกระทะน้ำมันของเราในกระทะเนี่ย ก็จะ หอมครับทีนี้ขึ้นอยู่กับตอนนี้ว่าถ้าสมมุติว่าเส้นยังแข็งอยู่นะครับเราก็ใส่น้ำได้ถือว่าถ้าใครใช้เส้นสดที่ไม่ได้แห้งเกินเนี่ยหรือลวกเส้นมาก่อนใส่ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องใส่น้ำอีกแล้วนะครับไข่หอมแล้วผมเติมน้ำหน่อยครับ ไม่เยอะนะครับเพื่อทำให้เส้นนุ่มนิดหนึ่ง ละแล้วก็ตัวกุ้งที่ยังไม่ค่อยสุกของเราเมื่อกี้ใส่ลงไป โอเคเอาเส้นทับไว้เสร็จแล้วมาถึงน้ำปรุงรสของเรานะครับที่เราจะต้องใส่ลงไปในเส้นของเราที่เป็น3รสเนี่ยครับ ผมใส่4ช้อนในนี้ เขาจะให้สีหน่อยผมใส่ถั่วงอกครับ เนี่ยปิดไฟหน่อยผมอยากได้เขียวหน่อยครับ เส้น หมกถั่วงอกไว้ก่อนครับ โอเคครับ ตั้งชัยครับ ผมใส่น้ำมันหน่อยครับ รู้สึกจะน้อยไปนิดโอเค ต้นหอมครับ ก็ผัดจนถั่วงอกเราสุกหน่อยนะครับเพราะว่ากุ้งกับเส้นเราได้ที่แล้ว เราหอมอยู่แล้วสังเกตว่าเวลาใส่น้ำมันเนี่ยเมื่อกี้นี้ถั่วงอกเวลาใส่ผัดเนี่ยถั่วงอกจะด้านๆหน่อยเวลาเราเพิ่มน้ำมันลงไปเขาก็จะเงาขึ้นมานิดนึงนะครับเอาแบบนั้นพอ เอาละครับจบเรียบร้อยปิดรอตักเสิร์ฟแล้วครับ นี่ เส้นก็จะไม่ติดกันแบบนี้จะร่วนๆสวยงามอย่างนี้แหละครับ โอ้โหเสร็จแล้วผมขอมีมะนาวหน่อยครับ เอาละครับนี่เลยครับเส้นเล็กผัดสามรสกุ้งสดครับท่านผู้ชมครับกับน้ำปรุงรสที่เรียกว่าคลาสสิกแล้วก็เป็น standard จริงๆเดี๋ยวมาชิมกันครับ ต้องชิมครับเส้นที่เราบอกว่าเราจะเค้าไข่ลงไปเห็นไหมครับแล้วค่อยผัดให้หอมทำให้เส้นไม่ติดกัน หนึ่งเส้นไม่ติดกันนะครับท่านผู้ชมครับ หอมไข่จะมีมิติของความหวานที่ไม่ใช่หวานจนแจ๊ดอย่างเดียวอย่างนั้นเลยนะครับไม่ใช่อย่างนั้นเลยแล้วก็มีความเปรี้ยวไอ้ความหวานที่บอกเนี่ยมีเค็มมีเปรี้ยวถูกไหมครับความหวานที่เป็นสามมิติที่เข้าร่วมกันเนี่ยทำให้ เส้นที่ผัดได้รสชาติที่อร่อยมากๆเลยนี่แหละครับเรียกว่าความหวานเป็นธรรมชาตินะครับจากน้ำตาล3อย่างนะครับของมิตรผลนี่แหละครับก็คือน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวซึ่งจะให้ความหวานกลมกล่อมความหอมน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงซึ่งนี่แหละครับความหอมชัดเจนมากๆนะครับและได้สีด้วยและสุดท้ายเลยครับที่เรียกว่าเป็นน้ำตาลเกล็ดสวยสีสม่ำเสมอผ่านกรรมวิธีน้อยที่สุดเนี่ยนะครับเราเรียกว่าน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ 100% ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือ3ตัวสำคัญของโจทย์วันนี้ที่ทำให้น้ำปรุงรสเราออกมาดีแล้วท่านผู้ชมครับถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนเส้นแนะนำว่าเป็นเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นจันทร์นี่ได้เลยนะครับส่วนเส้นใหญ่ใช้ฝีมือหน่อยนะครับว่าเขาจะติดกันยังไงเขาจะแฉะแบบไหนท่านผู้ชมต้องเลือกดูเอาแล้วกันนะครับแล้วถ้าอยากจะได้เป็นแบบผัดไทยใช้น้ำปรุงรสนี้เป็นผัดไทยก็ได้นะครับแต่เราผสมพริกผัดไทยลองเปิดดูยอดเชฟไทยไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่ามีพริกผัดไทยยังไงนะครับแต่แบบนี้ถ้าจะเสิร์ฟเคียงพริกป่นลงไปด้วยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับ1สูตรพร้อมกับซอสปรุงรสที่เป็นมาตรฐานทำทุกจานเหมือนกันทุกจานเนี่ยนะครับพร้อมให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำชิมดูหรือทำขายดูก็ได้นะครับแล้วใครมีคอมเมนต์ใครอยากจะคุยด้วยก็ส่งมาได้เลยนะครับด้านล่างของ Facebook ได้มาพบกันใหม่นะครับวันเสาร์หน้าทาง YouTube หรือ Facebook ครับ 10 โมงเช้าครับเอาละครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ